ค่ะวันนี้ขออนุญาตอัปเดตนะคะอัปเดตร้านค้าในตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะวันนี้นะคะพอดีเดินมาตลาดฝั่งเหนือนะคะตรงวัดบำเพ็ญเหนือก็มาเจอกับไส้กรอกยืนรอซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยไส้กรอกยืนรอเนี่ยนะคะจะอยู่ด้านตลาดน้ำขวัญเรียมฝั่งใต้นะคะตอนนี้ก็ขยับขยายสาขาขึ้นมานะคะให้มาอยู่ฝั่งเหนือด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ย้ายร้านหน้าตาเหมือนกันทุกประการนี่คือย้ายหรือเพิ่มคะ
อ๋อ ก็คือลูกค้า request มาครับ บอกว่าเขาเดินไปฝั่งนู้นนะไม่ไหว
อืม
เขาก็เลยบอกว่าอยากได้มาอยู่ฝั่งนี้บ้างอะไรเงี้ยครับ
สรุปก็คือสองฝั่งเลยไส้กรอกยืนรอคุณภาพเหมือนกันเจ้าของร้านก็หน้าเหมือนกันด้วยนะคะ
ครับ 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 ทางตลาดก็เลยตอบสนองให้ครับ
โอเค ค่ะนะคะยังไงก็เพื่อนๆแวะมาชิมกันได้เลยนะคะร้านนี้นะคะไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าต้องยืนรอนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ และตำแหน่งใหม่นะคะของร้านไส้กรอกยืนรอนะคะจะอยู่ตรงด้านตลาดน้ำขวัญเรียมฝั่งเหนือนะคะเดินเข้ามาทางด้านหน้าของตลาดเลยนะคะผ่านพี่ผ่านหัวใจผ่านพี่เรียวนะคะแล้วก็มาด้านนี้เลยค่ะเลียบคลองมาเลยนะคะร้านจะอยู่ขวามือนะคะไส้กรอกยืนรอรอเพื่อนๆอยู่นะคะ